อีกหนึ่งภารกิจนะคะที่เหล่าทหารร่วมใจห่วงใยประชาชนเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาช่วยอำนวยความสะดวกประชาชนที่ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีมณฑลทหารบกที่ 32 อำเภอเมืองจังหวัดลำปางส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและประชาชนกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มโรคตามแผนการดำเนินการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางซึ่งได้จัดสรรวัคซีนให้กับโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อช่วยฉีดให้กับผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าว 264 ราย โดยกำลังพลนะคะได้ช่วยกันดูแลทั้งในด้านสถานที่ให้คำแนะนำที่จุดลงทะเบียนคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการและผู้สูงอายุที่มีความจำเป็นต้องใช้รถเข็นรวมถึงบริการอาหารและน้ำดื่มพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เรื่องการปฏิบัติตัวหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วว่ายังคงต้องปฏิบัติตัวในแบบ New Normal ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ